สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati Dotcom สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะ trade Altcoin Index นะครับ เวลาขณะนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมมีทุนในการ trade ก่อนหน้านี้ ยี่สิบ ดอลลาร์ครับนะ ก่อนที่ผมจะ Order นะครับ เรามาดูกันว่าผมจะพิชิตเป้าหมายได้ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สำเร็จหรือไม่ครับ วันนี้ตั้งเป้าไว้นะครับ จาก ยี่สิบ ดอลลาร์จะกลายเป็น หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ สำเร็จหรือไม่เรามาดูกันครับ จะสำเร็จไหมเอ่ย ขึ้นไป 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 ขึ้นไปครับ โอเค เยี่ยมนะครับ ได้ สามสิบ ดอลลาร์เรียบร้อยครับ เรามาดูกันต่อไปครับ เช็คเทรนหน่อย เช็คเทรนหน่อย จับตาดูให้ดี จับตาดูให้ดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Sugati Dotcom ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามนะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนใครในโลกนี้นะครับ สำหรับสมาชิกที่เป็นสาวกของ Expertoption นะครับ ก็จับตาดูให้ดีนะครับ เทคนิคการหาจุดพิฆาตนะครับ ก่อนตัดสินใจเข้า Order นั้นสำคัญมากนะครับ ต้องเจอจุดพิฆาต เมื่อเจอจุดพิฆาตเมื่อไหร่ก็ Order มันเต็มที่เลยนะ ไม่ต้องไปลังเลนะ โอเค มาดูกัน รอบนี้เอาเลยครับ เอาเลย ยิงไปเต็มที่เลย ตามความปรารถนานะครับ จับตาดูให้ดีทีนี้ ลงมาครับ ลงมา ขึ้นไปเพื่อจะลงใช่ไหม เอาอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยก็ได้นะ ลงมา ขึ้นเพื่อจะลงแหละ ลักษณะแบบนี้ ตามรูปแบบของกราฟที่มันผ่านมาสังเกตดูได้ อืม อ้าว ลุ้นกันเลย ท่านที่ยังไม่ลงเรียน ลง ยังไม่ลงทะเบียนก็มาเรียนซะ ลงเลยนะครับ ยังมีเวลานะครับ ตัดสินใจเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ท่านที่ไม่มีงานทำตกงานนะ นะ อย่าเพิ่งไปฆ่าตัวตาย อย่าเพิ่งผูกคอตายครับ มาที่ช่อง Sugati Dotcom ก่อนนะครับ มาเรียนรู้เทคนิคดีๆ เทคนิคการ trade นะ เรียนให้จบ ฝึกมันเต็มที่นะครับ อย่าเพิ่งไปรีบตายนะครับ อย่าเพิ่งผูกคอตาย นะ ได้ไหม ยี่สิบ ดอลลาร์ โอเค สามสิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วครับตอนนี้ มาดูกันต่อไป ดูกันต่อไป อย่าลืมนะครับว่าอย่าประมาทนะครับ ต้องรู้จักประมาณตน การประมาณตนนั้นสำคัญนะครับ ผมบอกไว้เลย เอาขึ้นเพื่อจะลงครับ โอเค ดูกันเจอจุดพิฆาตแล้วนะ เอาแบบนี้ง่ายๆนี่แหละครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ เออ ดูเราก็เล่นไปตามระบบของเรา นะ เล่นไปตามระบบของเรา บางช่วงบางเวลาเราก็ เรียกว่าอะไรปล่อยปล่อยให้ให้มันเป็นไปตามระบบของมันเช่นเดียวกันนะครับเราไม่สามารถที่จะไปฝืนอะไรมันได้นะครับ เราก็เป็นไปตามกรรมของเรานะครับกรรมุนาวัตติโลโกกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กัมมังสเตวิภชติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นต่างๆกันนะ เออต่างจิตต่างใจนะบางบางคนก็ นะ มีกรรมหนักหน่อยนะต้องติดโควิดต้องกักตัวอันนี้ก็เป็นกรรมของชาวโลกนะทุกวันนี้เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติเยอะไป เออเอาเปรียบธรรมชาติธรรมชาติเอาคืนบ้าง นะเอาหนักเลยแหละนะถึงเวลาล้างโลกแล้วนี่ ทำความสะอาดโลก เรื่องธรรมชาตินะ เราต้องสวดมนต์ภาวนาบ้างนะ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชรีกรณิโยอนุตตังปุญญเกตังโลกัสสาติโอ้ยได้ห้าสิบเจ็ดดอลลาร์แล้วโอ้ขอบคุณครับ อ่าบอกแล้วไง กรรมพันธุนะเรามีกรรมเป็น พวกพ้องนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เออ นะ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยดังนั้น เราต้องเป็นไปตามกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับบอกไว้เลยสัจธรรมนะครับสัจธรรม เรามาลุ้นกันเลยครับรอบนี้เครื่องบินทะยานฟ้าครับ ถึงเวลาทำงานแล้วครับเครื่องบินทะยานฟ้า ขึ้นไปครับขึ้นไปไม่มีสิทธิ์ลงครับ ไม่มีสิทธิ์ลงเลยครับขึ้นไปอย่างเดียวครับตอนนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไปจะลงทำไมเล่า ลงไม่ได้ครับขึ้นได้อย่างเดียวลุ้นกันเลยครับ ท่านที่ ยัง trade ไม่เป็นเป็นมือใหม่ก็ ต้องมาเรียนนะครับแนะนำให้มาเรียน ติดต่อมาได้เลยครับที่อีเมลนะฮะ หกสิบสามดอลลาร์ต่อไปครับ ยิงต่อไป อ้าวเครื่องบินทะยานฟ้า ขึ้นอยู่แล้วครับรอบนี้ แน่นอนต่อเนื่องเลยครับ ขึ้นไปขึ้นไป เออ พูดง่ายๆ ถือว่าใช้ได้ครับ ขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องลงล็อก วันนี้ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เราจะหยุดทันทีนะครับ ขึ้นได้อย่างเดียว ลงไม่ได้ครับ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ จะได้ไหม จะได้ไหมเอ่ย มาลุ้นกันเลย ได้ไหม ได้ เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ เรียบร้อยครับตอนนี้ อีกประมาณ เกือบ สามสิบ เนาะ ก็จะถึง หนึ่งร้อย สบายๆ เอาต่อไปครับ เครื่องบินทะยานฟ้าต่อครับ ลุ้นกันเลย เชื่อมั่นในเทคนิคครับ เราไม่ต้องไปหา อะไรมากมายมาเพิ่มอีกแล้วครับ มีแค่นี้แหละครับ เราก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องอื่นมันอยู่ที่เราครับว่าเข้าใจเทรน มากน้อยแค่ไหนนะครับ วิเคราะห์กราฟเป็นไหม เออ อ่านเป็นไหม อ่านไม่เป็นก็ต้องฝึก ต้องมาเรียนนะครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป แล้วเราก็ใจเย็นๆในการ เข้า Order ในแต่ละครั้งนะครับ ถ้าไม่มั่นใจเราก็ลงน้อยๆหน่อย ยี่สิบห้า ดอลลาร์ แปดสิบหก ดอลลาร์ เรียบร้อยครับตอนนี้ ได้ แปดสิบหก ดอลลาร์ เรียบร้อย ต่อไปครับ เป็นอะไรเอ่ย อ้าว โอเค มา จัดเลย รอบนี้ ยิงไป เต็มที่เลย ยิงไปเลย มันขึ้นเพื่อจะลงแค่นั้นเองนะครับ ลงอยู่แล้วครับ จากการอ่านจุดพิฆาตนะครับ ไม่น่าจะพลาด จุดพิฆาตเรามันชัดเจน ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาเรียนนะ อยากรู้ก็ต้องมาเรียน ลงอยู่แล้วครับรอบนี้ไม่ต้องห่วงเลย ลงมา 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 ลงเลย เออ ลงมา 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 ลงมาเลย สวยงาม สวยงาม ลงมาเลยครับ จะขึ้นไปไหนล่ะ ลงมา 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 เออ เท่าไหร่ ยี่สิบ อ้าว เก้าสิบเอ็ด แล้ว โอ้โห เยี่ยมมากเลย เก้าสิบเอ็ด แล้ว อีกนิดเดียวครับ หารอบไหนดี เอารอบนี้ไหม จัดหนักครับ จระเข้อาปากครับ ขึ้นเพื่อจะลงครับ เอาลงมาครับ ลงมา เริ่มกระชากแล้ว เริ่มมีการกระชากแล้ว ลงมา ลงมา ลง ลง อ่า ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เอาละ เอาต่อละ เดี๋ยวขึ้นไปอีกสักหน่อย ขึ้นไปอีกสักหน่อย เอา รอบนี้ลง ลงแน่นอน อืม ทีเดียวเลยครับวันนี้ รอบนี้ขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกัน ขอเป็นรอบสุดท้ายครับ รอบนี้ อืม รอบสุดท้าย จะถึงไหมเอ่ย จะถึงหนึ่งร้อยไหมเอ่ย มาลุ้นกันเลย ไม่ถึงก็เกือบถึงละ มาลุ้นกันเลย ขึ้นไปเพื่อจะลง ลงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวสะกดวิญญาณมันก่อน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ลง โอเค เยี่ยม เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า โอ้ ถ้าปัดก็ปัดเศษก็เป็นหนึ่งร้อยนั่นเอง โอเคครับ ก็เป็นอันว่าบรรลุตามเป้าหมายนะครับ ก็ขอยุติจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ไปต่อนะครับ เดี๋ยวไปต่อแล้วมันมีโอกาสแพ้นะครับ นั่งแช่แพ้แน่นอนผมบอกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ